เอาละครับผมเราไปลุยจตุรเทพคนที่2ครับ คนนี้ใช้โปเกมอนประเภทผีครับ ความหลังความหลัง <laughs> จะอยู่ข้างบน จัดไป เอาละครับผม5ตัวครับ ออกมาเลโคซ่า Waterfall Protect Waterfall เร็วครับ เสร็จแล้วล่ะ ไม่ตายครับผมอีกที ฟูลิสโตครับ อีกที ที่ Protect ติดด้วยเหรอ ติดอีกครับ มา จัดไปครับ เหลือWaterfall อีกหนึ่งทีครับ ไม่เปลี่ยนครับ ตัวเก่าตัวเดิม หมดแล้วครับ เอาเลน เอาเฮ้ยไม่ตายแฮะไอบีมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เบอร์รี่ อีกหนึ่งทีครับ ไม่ confuse นะ ไม่ confuse แล้วก็ไม่เปลี่ยนครับ จัดไปครับ Confuse ครับ เบอร์รี่ครับผม เอาเลน ครับเบอร์รี่อันสุดท้ายของเราครับไปแล้วครับ ยามิรามิ เอาเล่น เรียบร้อยครับ อย่า confuse นะ turn ที่3ครับ ลุ้น confuse โอ้ไม่ เอาละครับผมนะครับ ต้องลุ้นแล้วครับผม confuse ครับ โอ้โห Shadow Ball ตาย critical hit ครับ What the fuck ติด cri ครับ มา ทำไมมาติด cri อะไรตอนนี้เนี่ย เอาละครับผม Earthquake Shadow Ball ครับ Earthquake เอาละครับผม Full Restore อีกแล้วครับ ไหนดูดิ จะโตได้อีกทีกี่ที Earthquake ครับ เอาละครับ Earthquake ครับ ไป เอาละครับ ผ่านแล้วคนนี้ครับ เติมเลือดกันก่อนครับ Revive Revive ตัวนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับผมนะครับ Flat Water ครับ เติมไป ยาวไปครับ ทีนึง ประหยัดตังค์ไว้ เติมเลือดครับ เสร็จแล้วนะครับผม เอาแค่นี้ก่อนนะครับ skill ครับ มันจะมีเบอร์รี่ชนิดหนึ่งที่สามารถเพิ่ม skill ได้นะครับผม นี่ HP ครับ พีท ชิตโต นี่ไง อันนี้เลยครับ ยูท เลโคซ่าครับ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่จริงด้วยครับ เอาช่างมันครับผมนะครับ เอายาธรรมดาแล้วครับผมนะครับ ยาธรรมดา ตึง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  หาไม่เจอหาไม่เจอฮะอ้าว อ้าวหาไม่เจอ <laughs> เฮ้ยหาจริงเหรอ มันมีอยู่นะ นี่ไง แม็กอีเตอร์นะครับผมนะใช้แค่อีเตอร์พอนะครับ PP นะครับผมนะครับ มันไม่ให้เลือกว่า skill อะไรหรอ โอเค เอาละ part นี้เป็นเพียงแค่นี้กันก่อนครับผมเจอใหม่ part หน้า สวัสดีครับ part น้ำแข็งจะสู้ไหวไหมเนี่ย